สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดแชร์ใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า KMM-TH ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เราจะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดแชร์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราอันแรกตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราเปิดคลิปวิดีโอขึ้นมาเลยนะคะคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบตรงนี้เลย แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 ค่ะ ข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย ค่ะเมื่อขึ้นแบบแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้นะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารเติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งเมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นชิวเพย์ค่ะเติมขั้นต่ำ20 บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งค่ะเมื่อเติม 5,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 5% ด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลย อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะเราก็สามารถคลิกเข้าล็อกเลขบัญชีตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะก็เช่นเดียวกันเลยนะคะดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet ของเราจนเสร็จสิ้นเลย เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ ค่ะขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้นะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องที่ 2 ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ ใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็ใส่ข้อความ แล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play หรือ App Store และพิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่TikTok ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอดแชร์ไม่มีเลยเนาะ ดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ยังไม่ขึ้นค่ะ ตามที่สถานะบอกไปเนาะ ตอนนี้เขากำลัง รอดำเนินการให้เราอยู่นั่นเองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเรามากเกินไปเนาะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอดแชร์ของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่ไม่มีเลยเนาะ ก็ขึ้นมาเป็น 142 แล้วนะคะหากเกินไปนิดก็ไม่ต้องตกใจไปเนาะ มันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ